สำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับรอบดวงตานะคะ มีริ้วรอยเนี่ยบางคนอาจจะมีสาเหตุจากการพักผ่อนน้อย
ค่ะ
หรือว่า
จริง
เป็นคนที่มีถุงใต้ตาใหญ่ อย่างแจ็
ค่ะ
ครับ
คนี่
ใช้เวลานานไหมพี่กว่าจะหายเนี่ย
ไม่เกิน 2 นาทีนะคะ
อุ๊ย
ฮะไม่เกินฮะ
2 นาที
2 นาทีนะคะ
ฮะ
2 นาที
อยู่ดี
บอกไว้นะคะ
หูฝาดป่ะครับ2 นาทีเหรอครับ
จริงเหรอคะ
ประมาณนั้นนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ แต่คนส่วนใหญ่ก็จะมีทางเลือกในเรื่องของการทำศัลยกรรม
ค่ะ
อาจจะมีถุงใต้ตาใหญ่ก็ไปทำศัลยกรรมเลยทีเดียวนะคะแต่มันก็จะกลับขึ้นมาอีกอาจจะ
ค่ะ
3 ปี 5 ปี หรือบางคนก็ใช้วิธีการไปฉีดโบท็อกซ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ซึ่งก็จะเห็นผลทันทีนะคะแต่ในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็จะมี
ค่ะ
Argireline ซึ่งเป็นสารที่ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วมีเปปไทด์นะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ที่ช่วยลบเลือนริ้วรอยบริเวณหน้าผาก แล้วก็ร่องแก้มถุงใต้ตาให้เลือนหายไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ถ้าพี่
อันนี้มันค่อยๆจะ
อ๋อ
ใช่
ใน
นี่ค่อยๆ
ค่ะ
ภาพเนี่ย
ทา
เนี่ยพี่วุฒิดู
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คืออธิบายที่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยู่ครับเนี่ย
อันนี้เหรอคะก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเลยพี่กบสำหรับภาพอันนี้ใช่ไหมคะเป็นภาพที่เปิดตัวจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ
ค่ะ
อันนี้
นี่เขาจับ2
เห็นไหมคะ
นาทีอยู่ใช่ไหมคะ
30 กว่าวิ 30กว่าวิตอนนี้30 กว่าวิเองนะกิฟ
30 กว่าวินาทีค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือด้านซ้ายที่ใช้ผลิตภัณฑ์ไปนะคะ
ใช่ค่ะถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมเราเอามือไปแปะหน้าจอทีวีนะคะปิดไว้ข้างนึงเขาจะสาวขึ้น 5-10 ปี
อ
โอ้
ดู
ืม
เฮ้ยหมายถึงว่า
ดีอ่อนกว่าวัย
เฮ้ยแปลกอ่ะ
เขาทาแค่ข้างเดียวเหรอครับ
เนี่ย
ใช่ค่ะ
นี่ไง
เนี่ย
นี่เป็นการเทส
หายไปแล้วเดี๋ยวก่อน
เออว่ะ
ยุบเลย
ทำได้ยังไงอ่ะ
เหมือนเล่นกลนะคะแต่ว่าเป็นความเป็นจริงก็คือผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะค่อยๆเข้าไปทำงานชั้นใต้ผิว
มันมีตัวอะไรที่ไปกระตุ้นนะครับ
แล้วมันอันตรายไหมอะคะ
มี Argireline ค่ะตัวนี้
ครับ
อ๋อ
ก็จะเป็นสารที่สำคัญนะคะจะไปช่วยลดเลือนริ้วรอย
ว้าว
อืม
ว้าว
อุ้ย
เห็นไหมคะ
หายไปแล้ว
ว้าว
มหัศจรรย์มาก
ซ้ายนะสังเกตซ้ายไว้นะเมื่อกี้เนี่ยนะโอ้โห
เมื่อกี้โอ้ดีมากเลยอะหาย
ใช่
โอ้โห
ไปแล้วอะ
ถ้าพี่กบพูดอย่างเดียวจะไม่เชื่อกันใช่ไหมคะเห็นวิดีโอ
ต้องลองแล้ว
ค่ะ
แล้วอาจจะมั่นใจเลยว่ามันใช่
จริง